สวัสดีครับเพื่อนๆ และตอนนี้เพื่อนๆก็อยู่กับช่อง knot ape gaming ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดตามพี่ลิงมาแล้วสักพักเนี่ยก็จะรู้ว่าตัวละครลูกรักลูกโอของพี่ลิงเนี่ยมันก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าเกาส์ครับที่ผ่านมาก็จะมีผู้เล่นบางคนสงสัยครับว่าทำไมถึงต้องเป็นเกาส์มันดียังไงมันเก่งยังไงถึงเวลาคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกก็ต้องเลือกเกาส์เอาไว้ก่อนเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่ลิงจะขออนุญาตพาพี่เกาส์มาป้ายยาทุกคนเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเตรียมตัวเอาไว้เลยครับเพราะวันนี้พี่ลิงจะปาเกาส์ขายเพื่อนๆแบบรัวๆเลย <laughs> ไม่รอดฉันแน่ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับผู้เล่นที่ไม่เคยจับเกาส์มาก่อนเดี๋ยวพี่ลิงจะขออนุญาตอธิบายสกิลของเกาส์เพื่อเพื่อจะได้รู้ว่าเออเกาส์เนี่ยมันใช้งานยังไง แล้วทำไมถึงควรมีติด ไอ ดี ไว้ครับ อย่างแรกเลยนะครับเรามาดูที่สกิล passive ของเกาส์ครับเขาบอกว่าในขณะที่เรากำลังเติมเกจของแบตเตอรี่ความเร็วในการ recharge ค่า shield ของเราจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์และ delay ในการชาร์จจะเหลืออยู่แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับเกจของแบตเตอรี่เราด้วยเดี๋ยวตรงนี้พี่ลิงต้องทำความเข้าใจกับเพื่อนๆก่อนบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหมันเพิ่มความเร็วในการ recharge ต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่มันเพิ่มเติมจริงๆมาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับและนั่นก็หมายความว่า delay ในการ recharge ก็จะลดลงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับและถ้าเพื่อนๆเล่นตัวละครเกาส์นะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าด้านขวามือของจอเราจะมีเกจหน้าตาประหลาดๆขึ้นมาแบบนี้ครับซึ่งมันคือเกจของแบตเตอรี่และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ตัวละครเกาส์ของเราทำการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการกระโดดหรือว่าการ bullet jump เกจของแบตเตอรี่ก็จะถูกเติมขึ้นเรื่อยๆครับทีนี้เราก็มาดูที่สกิลหนึ่งของเกาส์กันครับสกิล Mars Rush ในสกิลหนึ่งนี้นะครับถ้าเพื่อนๆทำการกดใช้งานเกาส์จะวิ่งไปด้านหน้าด้วยความเร็วครับซึ่งสกิลนี้เพื่อนๆสามารถกดค้างเอาไว้ได้และในระหว่างที่เพื่อนๆใช้งานสกิลนี้อยู่ก็จะเป็นการเติมเกจให้กับแบตเตอรี่เราด้วยครับและในสกิลที่สองนะครับสกิล Kinetic Plating โดยสกิลนี้นะครับจะทำงานสัมพันธ์กับหลอดแบตเตอรี่และก็สกิลที่สี่สกิล Red Line ด้วยครับด้วยความสามารถของสกิลนี้นะครับมันจะสามารถดูดซับความเสียหายได้ซึ่งความเสียหายประเภท Raw Damage Heat Damage Damage ธาตุ Cold Damage Blast ซึ่งความสามารถในการดูดซับความเสียหายนั้นก็จะขึ้นอยู่กับเกจของแบตเตอรี่ครับและถ้าเกจแบตเตอรี่ของเราอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สกิลนี้จะสามารถป้องกันความเสียหายได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับและนอกจากนี้สกิลนี้ยังสามารถเปลี่ยน damage ที่โจมตีเข้ามาให้กลายเป็น Energy ให้กับเราครับโดยคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่โจมตีเข้ามาครับซึ่งสกิลนี้ก็ถือว่าเป็นสกิลที่จำเป็นมากครับกับเกาส์ต่อไปเป็นสกิล Thermal Sunder ครับสกิลนี้เพื่อนๆสามารถใช้งานได้สองโหมดครับถ้าเพื่อนๆทำการกดสกิลสามแบบ tap หรือว่ากดแล้วปล่อยมันจะเป็นการสร้างวงไฟรอบๆตัวเกาส์ครับแต่ถ้าเพื่อนๆกดสกิลสามครั้งไว้มันก็จะเป็นการสร้างวงน้ำแข็งรอบๆตัวเกาส์แทนครับและถ้าใช้ combo คู่กันมันก็จะกลายเป็นธาตุ Blast ครับซึ่งก็มีความสามารถในการปลดเกราะศัตรูด้วยแต่แต่แต่เพื่อนๆก็ต้องคอยดูเกจแบตเตอรี่ให้ดีด้วยนะครับเพราะถ้าเพื่อนๆใช้ damage ธาตุไฟมันจะเป็นการลดเกจแบตเตอรี่ครับส่วนการใช้น้ำแข็งก็จะเป็นการเพิ่มเกจแบตเตอรี่แทนครับและมาถึงที่สกิลสุดท้ายครับสกิล Red Line พี่ลิงกล้าพูดเลยครับว่าเกาจะไม่เป็นเกาส์ครับถ้าขาดสกิลนี้คือถ้าเพื่อนๆกดใช้งานสกิลนี้นะครับหลอดแบตเตอรี่มันก็จะเปลี่ยนไปครับซึ่งเราสามารถชาร์จให้แบบ overload ได้ โดยปกติแล้วนะครับการโจมตีแบบระยะประชิด การยิงหรือแม้กระทั่งการ reload นะครับก็จะอยู่ในระดับความเร็วปกติครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นความเร็วพื้นฐานที่ Warframe ตัวอื่นๆจะต้องเจอครับแต่ไม่ใช่กับเกาส์ครับเพราะทันทีที่เรากดใช้สกิลสี่นะครับการโจมตีระยะประชิด การยิงด้วยอาวุธต่างๆ รวมถึงการ reload ด้วยนะครับก็จะไวกว่าปกติขึ้นมาก ซึ่งนี่ก็จะถือว่าเป็นจุดแข็งของเกาส์ครับและถ้าเราสังเกตดีๆนะครับตอนที่เราใช้งานสกิล Redline มันจะมีเลขเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาครับและถ้าถามว่าไอ้เลขเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันสำคัญยังไง ก็คือถ้าเราทำให้เลขเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับมันถึง ร้อย ได้เกจของแบตเตอรี่นะครับก็จะไม่ลดลงมาอีกเลยครับตราบเท่าที่สกิล Redline ยังทำงานอยู่ ส่วนเลขเปอร์เซ็นต์นะครับจะขึ้นตอนที่เกจของแบตเตอรี่นั้นเลยเส้นสีแดงเล็กๆ ตรงนี้ไปแล้วครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องคอยเลี้ยงเกจของแบตเตอรี่เอาไว้ให้ดีด้วยนะครับและเมื่อแบตเตอรี่ของเราอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสังเกตไหมครับว่าเกจมันจะไม่ตกลงมาอีกเลย และในช่วงเวลานี้นะครับการโจมตีการยิงการ reload ของเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถทำได้ด้วยความเร็วสูงสุดครับและถ้าเพื่อนๆใช้งานคู่กับสกิล Kinetic Shield หรือว่าสกิลที่ สอง ตัวเกาก็จะสามารถดูดซับการโจมตีแบบ raw damage ได้ทั้งหมดเลยครับแต่เงื่อนไขก็คือสกิลสี่ของเราจะต้องอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และสกิลที่ สอง ยังต้องเปิดใช้งานอยู่เพราะถ้าเราไม่ได้เปิดใช้สกิลใดสกิลหนึ่งหรือว่าระยะเวลาของสกิลหมดลง ตัวเกาของเราก็จะไม่สามารถป้องกัน damage ได้อีกต่อไปครับซึ่งพี่ลิงขอแนะนำว่าให้เช็คสกิลบ่อยๆครับเพราะว่าลำพังตัวเกาส์ถ้าไม่ได้พึ่งพาสกิล Kinetic Shield ก็ถือว่าเป็นตัว Warframe ที่บางมากครับทีนี้เราก็มาดูแนวทางการจัด build จัด mod ตัวละครเกาส์ในสไตล์ของพี่ลิงกันครับ ถ้าช่วงนี้ตรงไหนที่พูดไม่ชัดก็ต้องขออภัยนะครับ เจ็บร้อนในจริงๆเลย มาเริ่มกันที่ Archon Shard ก่อนเลยครับ ตรงนี้พี่ลิงทำการใส่ Tauforged แดงจำนวน สี่ เม็ดด้วยกัน ซึ่งแต่ละเม็ดเนี่ยก็เป็นการเพิ่ม duration ครับ และด้วย Tauforged แดง สี่ เม็ดก็จะทำให้พี่ลิงได้ duration มาจำนวน หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ส่วนอีกเม็ดก็จะเป็น Tauforged เหลืองครับ ซึ่งพี่ลิงเลือกไว้เป็น cast speed ทำให้ตัวละครเกาส์ใช้สกิลได้เร็วขึ้นครับ ทีนี้เราก็มาดูกันครับว่าตัวละครเกาส์ของพี่ลิงจัด mod ไว้ยังไง โดยที่คอนเซปต์ของพี่ลิงนะครับตัวละครเกาส์ตัวนี้จะส่งเสริมประสิทธิภาพและก็balance ของอาวุธให้ได้มากที่สุด และมันจะยิ่งเห็นผลมากครับถ้าเราใช้กับอาวุธ top tier และก็อาวุธ meta ครับ โดยใบแรกครับ Aura Forma พี่ลิงเลือกเป็น Ready Steel เพื่อให้อาวุธ melee เรามี combo เยอะๆตั้งแต่แรกๆ ช่อง Exilus พี่ลิงเลือกเป็น Prime Sure Foot ครับทราบครับว่าสกิลที่ สอง หรือว่า Kinetic Shield มันป้องกันสถานะน็อกดาวน์หรือว่าล้มอยู่แล้ว แต่ในบางจังหวะนะครับที่สกิลของเราขาดตอน mod Prime Sure Foot ก็จะมาช่วยอุดรอยรั่วตรงนี้ได้ครับ Prime Continuity เอามาเสริม Duration แน่นอนครับว่าใน build นี้เนี่ยเราต้องการ Duration สูงสุด เพื่อให้ระยะการคงอยู่ของสกิลเนี่ยอยู่ได้นานที่สุดครับเราจะได้ไม่ต้องมากดขยี้ขยำสกิลกันบ่อยๆ mod Nera Hatred นะครับจะเอามาเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่ม Duration แต่หลักๆเลยเราเอามาเพื่อเพิ่ม Heavy Slam Damage ครับ Prime Flow แน่นอนครับเราเอามาเพิ่ม Max Energy ไม่ดีแน่ครับถ้าสกิลเก้าของเราขาดช่วงในการใช้งาน Augur Message นะครับเอามาเพิ่ม Duration และตอนที่เรากดใช้สกิลไปมันจะเปลี่ยนบางส่วนมาเป็นค่า shield ด้วยครับ Naira Anguis พี่ลิงสารภาพเลยครับว่าใส่ใบนี้มาเพื่อเพิ่ม Heavy Slam Damage อย่างเดียวเลย Mod Narrow Mind พี่ลิงเอามาเพิ่ม Duration ซึ่งเพิ่มได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ทว่าไปลดค่า Ability Range ถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ใน build นี้เราไม่ได้ใช้ค่า Range อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต่อให้ต่ำกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับพี่ลิงแล้วก็ไม่เป็นไรครับ Mod Equilibrium ใส่มาไว้เป็นหลักประกันครับ ว่าตัวเก้าของพี่ลิงจะต้องมี Energy เหลือกินเหลือใช้ และ mod ใบสุดท้ายครับ Energy Nexus อันนี้ก็เป็นหลักประกันอีกชิ้นหนึ่งครับ เนื่องด้วยว่าพี่ลิงเป็นโรควิตกจริตครับว่าเดี๋ยว Energy จะไม่พอใช้ ต่อไป Arcane ที่พี่ลิงใส่นะครับจะเป็น Arcane Velocity คือถ้าเราโจมตีศัตรูด้วย Critical มีโอกาส เก้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้รับ buff fire rate หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับอาวุธรองครับ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็สามารถเปลี่ยนเป็น Arcane Acceleration ได้ครับ ซึ่ง Arcane อันนี้ก็จะเพิ่ม buff fire rate เหมือนกัน เพียงแค่เปลี่ยนจากปืนรองเป็นปืนหลักเท่านั้นเองครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้ตามสถานการณ์ครับ ส่วน Arcane อีกช่องนะครับพี่ลิงเลือกใส่ Arcane Pistoleer คือถ้าเราสามารถกำจัดศัตรูด้วยการโจมตีที่จุดอ่อน มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับที่อาวุธปืนรองของเราจะได้รับ buff Efficiency หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์หรือแปลแบบบ้านๆก็คืออาวุธปืนรองของเราจะยิงกระสุนแบบ Unlimited กันเลยครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่พี่ลิงมองว่าก็สำคัญมากใน build นี้ของพี่ลิง นั่นก็คือสกิล subsume ที่มีชื่อว่า Energize Munition โดยพี่ลิงทำการ subsume เอาสกิล Thermal Sunder ออกและแทนที่ด้วย Energize Munition ครับ และความสามารถของ Energize Munition มันจะทำให้ในช่วงเวลาที่สกิลนี้ทำงานอยู่ การโจมตีด้วยอาวุธปืนใดๆก็ตาม มันจะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับที่จะกลายเป็นกระสุนฟรี หรือง่ายๆก็คือยิงแบบไม่ต้องเสียกระสุนนั่นเอง ซึ่งก็เป็นอะไรที่จำเป็นมากครับ เพราะว่าตัวละครเกาเป็นตัวที่สามารถเพิ่ม fire rate ได้สูงมาก และยิ่ง fire rate สูงค่า ดี พี เอส ก็สูงตาม แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยกับการที่ว่ากระสุนมันจะหมดเร็วมากครับ การใส่สกิล Energize Munition มาก็เพื่อมากลบจุดอ่อนตรงนี้ครับ และตอนนี้เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยแล้วครับว่าเราจะใช้อาวุธอะไรมาใช้กับตัวละครเกาส์ดี พี่ลิงก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าใช้อาวุธอะไรก็อร่อยครับ แต่ถ้าเราใช้อาวุธ meta จะยิ่งเป็นอะไรที่แซ่บมากครับ แต่ส่วนตัวพี่ลิงนะครับจะเลือกใช้เบอร์สตันหรือไม่ก็ฟรีลาหรือถ้าด่านแคบๆหน่อยก็จะใช้ลาตันหรือถ้าเจอสถานการณ์ศัตรูเยอะๆก็จะใช้ไซเบริสหรือไม่ก็โทริตครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกย้ำอีกทีนะครับว่าเพื่อนๆสามารถใช้อาวุธอย่างอื่นก็ได้ เพราะว่าความสนุกและความถนัดของแต่ละคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้วครับ ซึ่งอันนี้พี่ลิงเข้าใจ และในส่วนของอาวุธ secondary หรือว่าอาวุธรองนะครับ หลักๆ แล้วพี่ลิงก็จะใช้อาวุธอะไรที่มันโจมตีได้เยอะๆกว้างๆ และถ้าเป็นอาวุธที่ใช้บ่อยในช่วงนี้ก็จะเป็น Akarius Dual Toxocyst Laetum แต่ถ้ามอนกิกี้หน่อยก็จะใช้ Ocucor บางโอกาสก็จะได้ใช้ Piranha แล้วก็ Sicarus ครับ ในส่วนของอาวุธรองนะครับพี่ลิงอยากจะแนะนำไว้นิดนึง ไม่ว่าเพื่อนจะบิวมันยังไงก็ตาม ในช่วงท้ายเกมหรือว่า end game นะครับพี่ลิงอยากจะแนะนำ Arcane ที่มีชื่อว่า Secondary Fortifier ไว้ให้เพื่อนๆพิจารณาครับ เพราะถึงแม้ว่าเกามันจะสามารถดูดซับความเสียหายได้ แต่ก็ว่าไม่ใช่จะทั้งหมดครับ เพราะถ้าเกาเจอ damage อย่างประเภท Toxin หรือว่า Magnetic ก็อาจจะเกิดอาการจุกได้ครับ เพราะงั้นด้วยความสามารถของ Arcane นี้นะครับจะทำให้เราสามารถดูด overguard จากมอนประเภท Eximus ได้ครับ และอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับว่า overguard เนี่ยมันสามารถกันสถานะผิดปกติได้ทุกอย่างเลย และ Arcane นี้ก็สามารถทำให้เพื่อนๆอุ่นใจได้ขึ้นประมาณหนึ่งครับ ต่อมาอาวุธ melee นะครับด้วยความที่ว่าตัวละครเกาของพี่ลิงค่อนข้างจะอวยอาวุธประเภท slam ครับ เพราะฉะนั้นพี่ลิงจะขออนุญาตแนะนำอาวุธที่มีชื่อว่าสันติมาจิสตาครับ ซึ่งก็เป็นอาวุธ meta ประเภท slam อันดับต้นๆของเกมครับ ด้วยความที่ว่า damage มันแรง แล้วก็รัศมีการโจมตีที่กว้าง พี่ลิงก็เลยเลือกที่จะใช้งานมันค่อนข้างที่จะบ่อยครับ เดี๋ยวในรอบทดสอบนี้นะครับพี่ลิงจะใช้ลาตอนอาคาเรียสแล้วก็สันติมาจิสตาครับ เดี๋ยวพี่ลิงจะทำการเปิด build ของอาวุธแต่ละชิ้นให้เพื่อนๆศึกษาดูนะครับ และด่านที่เราจะไปทำการทดสอบกันนะครับก็จะอยู่ใน map ของ หนึ่งเก้าเก้าเก้า เดี๋ยวเราจะเลือกไปในโหมดของ Steel Path นะครับและประเภทด่านที่เราจะไปทำการทดสอบกันก็คือด่าน Exterminate ครับศัตรูจะเป็นพวก Tech Lord นะครับเลเวลอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ส่วนวิธีเล่นนะครับเมื่อเราเข้ามาในด่านเราก็จะกดใช้ skill ที่สี่กับ skill ที่สองครับหลังจากนี้ก็ไล่ยิงศัตรูไปเลยครับโดยต้นเกมเราจะเห็นว่าเรามี Energy ที่น้อยอยู่ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆไล่ฆ่าศัตรูไปเรื่อยๆครับพยายามอย่าหยุดนิ่งอยู่กับที่เพราะเราต้องคอยเลี้ยงเกจของแบตเตอรี่เอาไว้ด้วยครับพอถึงจุดหนึ่งที่มอนเริ่มเยอะนะครับพี่ลิงก็จะหันมาเลือกใช้อาวุธอาคาเรสครับซึ่งเป็นอาวุธรองและถ้าเราโชคดีกำจัดมอนโดยยิงจุดอ่อนของมันอาวุธอาคาเรสก็จะโจมตีแบบต่อเนื่องโดยไม่ต้องโหลดกระสุนอย่างที่เพื่อนๆเห็นครับแต่ถ้าในระหว่างที่เพื่อนๆยังไม่ได้รับ buff นี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกด skill สามควบคู่ไปกันได้เพื่อเป็นการประหยัดกระสุนใน magazine ของเราและทำให้อาวุธปืนของเรายิงได้ต่อเนื่องขึ้นอ๋อและถ้าจู่ๆมีมอนประเภท Eximus โผล่มาแล้วเราใช้ปืนที่ใส่ Arcane Fortifier โจมตีเราก็จะได้รับ Overguard มาด้วยครับและพอเราได้ Overguard มาตอนนี้เราก็อุ่นใจได้ประมาณหนึ่งแล้วครับว่าจะไม่มีสถานะอะไรแปลกๆมาทำ damage ให้กับตัวละครเกาส์ของเราได้และในบางสถานการณ์ที่มอนมาเยอะนะครับพี่ลิงก็จะเปลี่ยนไปใช้ลาตันครับซึ่งในโหมด Incarnon และใช้กับตัวละครเกาส์ด้วยแล้วมันจะยิงรัวแล้วก็ทำการชิ่งไปชิ่งมาแบบนี้ครับ สำหรับพี่ลิงแล้วนี่เป็นอะไรที่เคลียร์มอนได้ง่ายมากครับแต่ข้อเสียหลักๆของเซต build นี้มันก็คือตาจะบอดครับและสำหรับใครที่รู้สึกว่าแสงสีมันจ้าเกินไปก็สามารถไปปรับใน option หรือว่าสีของ Energy ได้นะครับเพราะฉะนั้น build เซตนี้นะครับโดยภาพรวมแล้วก็คือยิงรัวยิงเร็ว damage กว้างกระสุนดกหรือต่อให้กระสุนมันบอแบจริงๆเราก็ยังมีอาวุธ melee ที่ Heavy Slam แรงมากอยู่ครับแต่โดยหลักๆทั่วไปแล้วส่วนตัวพี่ลิงน้อยครั้งครับที่จะได้ใช้สันติมาจิสตาส่วนใหญ่แล้วจะรูดด้วยอาคาริสมากกว่าซึ่งสภาพมอนส่วนใหญ่ที่เจออาคาริสเข้าไปก็เป็นประมาณแบบ ให้ภาพมันฟ้องดีกว่าครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้พี่ลิงชอบตัวละครเกาเป็นการพิเศษนะครับถึงจะเป็นเหตุผลเล็กๆแต่พี่ลิงชอบตัวละครที่มันวิ่งไปทางออกได้เร็วครับเพราะถ้า map ไหนมันมีระยะทางไกลๆนะครับพี่ลิงรู้สึกเหนื่อยกับการ bullet jump มากเลยแล้วเกาก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถตอบโจทย์พี่ลิงตรงนี้ได้ครับ แต่ถึงจะอย่างไรก็ตามนะครับพี่ลิงไม่ได้เคลมว่าตัวละครเกาเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในเกม Warframe ไม่ใช่อย่างนั้นครับถึงแม้ที่ผ่านมาพี่ลิงจะมีการอวยการเชียร์ตัวละครเกาส์แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ความเห็นของผู้เล่นคนหนึ่งเท่านั้นครับเพราะในเกม Warframe ก็ยังมีตัวละครและก็อาวุธรวมถึง build อีกมากมายครับจึงไม่แปลกครับที่ผู้เล่นแต่ละคนก็จะมีรสนิยมและความชอบที่แตกต่างกันไปจึงอยากให้เพื่อนๆมองว่าคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำจากพี่ลิงก็เพียงเท่านั้นครับและพี่ลิงก็เชื่อว่าในเกม Warframe ยังมีอีกหลายอย่างมากครับที่พี่ลิงไม่รู้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อเสนอแนะหรือว่าข้อแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาในทาง YouTube ได้นะครับและสุดท้ายนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อยากจะให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ลิงครับเพราะสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจชั้นดีให้กับพี่ลิงแล้วแล้วก็หวังว่าภายในคลิปนี้ก็จะมีไอเดียที่เพื่อนๆสามารถหยิบไปใช้งานได้ตรงไหนที่ผิดพลาดหรือขาดตกไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเพื่อนๆเล่นเกม Warframe ให้สนุกมีความสุขมากๆนะ รักนะจุ๊บๆ